พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินตามที่กรมประชาสัมพันธ์ขอพระราชทานไปทอดถวายยังวัดพระสิงห์พระอารามหลวงตำบลเวียงอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที จึงขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมงานทอดกฐินพระราชทานครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน และสามารถร่วมทำบุญเพื่อถวายพระราชกุศลได้ที่บัญชีกฐินกรมประชาสัมพันธ์ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี ศูนย์ หก แปด ศูนย์ ศูนย์ หกศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่
การพาคนตาบอดข้ามถนน คือความเมตตาที่ศาสนาสอนเราไว้ การทิ้งขยะให้ลงถัง คือการรักบ้านเมืองโดยไม่ต้องมีใครสั่ง จิตอาสาไม่ต้องดังไม่ต้องเด่นแต่มั่นคงในความดี และการยืนตรงเมื่อธงชาติปลิวไสว คือความภาคภูมิใจที่ได้เกิดใต้ร่มพระบารมี